สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ One Piece Profile กันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะเราจะมาพูดถึงหนึ่งในลูกน้องของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมนั่นเอง ซึ่งเธอคนนี้นะเป็นบุตรสาวคนที่ แปด ของตระกูลชาลอตนะฮะเธอมีชื่อว่าชาลอตบูเล่ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกสาวของบิ๊กมัมนะ โดยชาลอตบูเล่นั้นปรากฏตัวครั้งแรกนะในมังงะตอนที่ แปดร้อยสามสิบสอง มีลักษณะหน้าตานะที่ดูเหมือนแม่มด มีจมูกยาว มีรอยแผลที่หน้า ซึ่งเป็นรอยบาก ตัวสูงเล็บยาวนะ มีลักษณะ นิสัยที่เวลาเห็นผู้หญิงสวยๆไม่ได้นะ อยากจะกรีดหน้าให้เหมือนกับตัวเขาเอง โดยที่ชาลอตบูเล่นี่ฮะได้กินผลไม้ปีศาจผลมิล่ามิล่าเข้าไปนะ หรือว่า mirror กระจกนั่นเองทำให้เขากลายเป็นมนุษย์กระจก โดยชื่อชาลอตบูเล่นี้ก็ได้มาจากขนม ก็เป็นเช่นเดียวกับสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะ ที่จะมีชื่อเป็นพวกขนมของกินหวานๆอะไรพวกนี้นะ ซึ่งบูเล่นี่ก็มาจากขนมแคมบูเล่นะ ซึ่งเป็นขนมของฝรั่งเศส โดยแคมบูเล่นี้จะเป็นขนมคัสตาร์ดนะฮะ แต่ว่าจะพิเศษตรงที่จะมีน้ำตาลนะมาโรยหน้าขนมและทำการเผาไฟให้เกิดเป็นคาราเมลไม่ไหม้นะ บนหน้าคัสตาร์ดนั่นเอง และเมื่อน้ำตาลไหม้จนเป็นคาราเมลนะเราก็จะได้ขนมแคมบูเล่มานั่นเอง แคมบูเล่นั้นก็เป็นหนึ่งในขนมหวานที่อร่อยชนิดหนึ่งนะฮะ โดยความสามารถของผลกระจกของบูเล่นั้นในตอนแรกที่เขาเปิดตัวนะเขาได้สร้างร่างปลอมของซันจิขึ้นมานะ เพื่อหลอกล่อให้พวกลูฟี่เข้ามายังป่าที่เธอปกครองอยู่ ซึ่งป่าที่เธอปกครองอยู่นะ จะมีต้นไม้ ที่เรียกว่าพวกโฮมมี่นะฮะที่จะเชื่อฟังคำสั่งของเธอ และคอยขยับตามคำสั่งของเธอนะ เพื่อจัดรูปแบบเขาวงกตนะ ไม่ให้พวกลูฟี่ออกไปได้นั่นเอง และเมื่อพวกลูฟี่หลงเข้ามาแล้วนะ เธอก็ได้ใช้พลังของผลกระจกนะ สร้างร่างปลอมของพรรคพวกของลูฟี่ รวมทั้งพุดดิ้งด้วย แต่ว่าร่างปลอมนี้ก็จะมีจุดอ่อนอยู่นะ ตรงที่ไม่สามารถเลียนแบบร่างจริงได้ตรงลักษณะนิสัยนะ เพราะพวกนี้จะเป็นแค่สัตว์บ้างอะไรบ้างนะ ไม่ใช่ตัวคนจริงๆ แต่พลังนี้ก็ยังสามารถทำให้ลูฟี่นั้นหลงกลได้นะ เพราะลูฟี่นั้นทึ่มอยู่พอสมควร และนอกจากพลังที่สามารถสะท้อนกระจกเงาและสร้างเป็นร่างปลอมได้แล้ว พลังของบูเล่นะยังสามารถสะท้อนการโจมตีได้อีกด้วย โดยตอนที่แครอทนะได้โจมตีใส่บูเล่ บูเล่ได้ใช้พลังของกระจกนะ ชื่อว่า Reflection ก็คือการสะท้อนพลังโจมตีออกไป โดยลักษณะนะจะเหมือนว่าแครอทนะฮะได้ต่อยเข้าไปในกระจก และบูเล่นะฮะสามารถเลือกพื้นที่ที่จะสะท้อนออกมาได้ และทำให้หมัดนั้นสะท้อนใส่แครอทเองนะฮะ โดยในตอนแรกบูเล่ก็ได้ใช้พลังนี้เหมือนกันนะในการสะท้อนหมัดปืนกลของลูฟี่ออกไป และนอกจากจะสามารถสะท้อนพลังออกไปได้แล้ว ยังสามารถดูดคนอื่นเข้าไปในโลกแห่งกระจกได้ด้วยนะ เรียกว่า Mirror World หรือโลกแห่งกระจกนั่นเอง และในตอนนี้ก็ยังไม่มีเฉลยนะว่าจะมีวิธีออกมาหรือไม่ แต่แน่นอนนะว่าต้องมีวิธีออกมาอย่างแน่นอน โดยกุญแจการไขความลับนี้น่าจะอยู่ที่ Vivre Card ของลอร่านะที่ให้มา นามิน่าจะใช้ Vivre Card นี้ในการข่มขู่พวกโฮมี่นะว่าให้บอกวิธีการออกมายังโลกแห่งกระจกให้เธอรู้ได้นะ โดยโมเดลของตัวบูเล่นี้นะฮะจะได้โมเดลมาจากพวกแม่มดในดิสนีย์นะจะเป็นอารมณ์แบบแม่มดในเรื่องของสโนไวท์นะที่มีกระจกวิเศษอยู่กับตัว ก็จะเหมือนกับบูเล่นะที่มีพลังของผลกระจก แล้วก็จะมี อิงมาอีกเรื่องฮะก็คือ Alice in Wonderland นะโดย Wonderland นี้ก็คือป่าที่เธอควบคุมอยู่นะฮะแล้วก็เธอก็จะมีกระต่ายเป็นลูกน้องอีกหนึ่งตัวที่สามารถต่อสู้ได้แต่ก็ยังมีข้อที่ติดใจอยู่นะเพราะว่าบรูเล่นั้นเคยบอกไว้ว่า ไม่ต้องกลัวนะฉันไม่ได้คิดจะฆ่าพวกแกป่านนี้เรายังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าบิ๊กมัมนะรู้เรื่องพวกลูฟี่หมดแล้วมันแปลกๆนะฮะเพราะว่ามีศัตรูบุกมาถึงเกาะของสี่จักรพรรดิแต่ทำไมไม่ฆ่าทิ้งหรือว่าจัดการให้เรียบร้อยนะ แต่กลับบอกจะไม่ฆ่า นี่ก็ยังเป็นปมปริศนาอยู่นะโดยที่หน้าที่เดียวของเธอก็คือห้ามให้พวกกลุ่มหมวกฟางนะไปพบกับซันจิได้และในตอนล่าสุดที่ผ่านมานะในมังงะตอนที่แปดสามแปด ชัปเปอร์เหมือนจะมีความคิดบางอย่างนะในการที่จะใช้โลกแห่งกระจก Mirror World ของ บรูเล่นะฮะในการที่จะเดินทางไปยังงานเลี้ยงน้ำชาเพราะชัปเปอร์บอกไว้ว่าเหมือนกระจกทุกบานนะจะเชื่อมต่อกันภายในโลกของกระจกนะแสดงว่าจะต้องมีเงื่อนไข ใดเงื่อนไขหนึ่งนะในการที่จะออกมายังกระจกบานไหนก็ได้ที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งกระจกนะ แต่ดูจากลักษณะทางกายภาพนะชาล็อต บรูเล่นี้น่าจะมีร่างกายที่ไม่ได้อึดถึกเท่าไหร่นะดูจากการที่โดนการโจมตีของนามิเข้าไปก็ถึงกับทรุดแล้วนะถ้าไม่นับรวมพลังปีศาจที่ขี้โกงนะน่าจะไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่เพราะว่าขนาดบิ๊กมัมยังกลัว บรูเล่แพ้เลยนะฮะเลยส่งแคร็กเกอร์มาช่วย และนี่เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะถ้าพูดถึงกระจกนะเวลาสะท้อนเงาออกมาก็ต้องสะท้อนเป็นฝั่งตรงข้ามใช่ไหม น่าจะมีทริคในการสังเกตนะร่างปลอมของบรูเล่ว่าสังเกตตัวไหนเป็นร่างปลอมนะภาพจะกลับซ้ายเป็นขวานี่น่าจะเป็นวิธีการสังเกตร่างปลอมของบรูเล่ที่ดีที่สุดส่วนพลังการสะท้อนของบรูเล่นะถ้าเกิดไม่ต่อยโดนกระจกนะก็ไร้ผลแสดงว่าผลกระจกเนี่ยความขี้โกงของมันจริงๆแล้วน่าจะเป็นที่ Mirror World นะฮะที่สามารถจับคนอื่นนะเข้าไปอยู่ในโลกแห่งกระจกได้ถ้าหากไม่รู้วิธีออกนะฮะก็ถือว่าเป็นผลที่ขี้โกงผลหนึ่งเลยนะฮะเอาละก็จบไปแล้วนะสำหรับประวัติของชาล็อต บรูเล่บุตรสาวคนที่แปดนะฮะของชาล็อตลินลินหรือที่เรารู้จักกันในนามของหนึ่งในสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เราส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็อย่าลืมโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรับรองว่าผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนและอาจจะมีโอกาสสุ่มคอมเมนต์นั้นขึ้นมาในช่วงของตอบคำถามก็ได้นะโอเคฮะพูดถึงช่วงตอบคำถามแล้วก็ไปช่วงตอบคำถามกันเลยดีกว่าฮะ เอาละก็มาถึงช่วงตอบคำถามจากคอมเมนต์กันแล้วนะโดยที่วันนี้เราจะสุ่มมาสัก สิบคอมเมนต์แล้วกันนะมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลย โดยที่ผมจะสุ่มคอมเมนต์จากคลิป ทฤษฎีวันพีชนะฮะ ในคลิป พลเอกคนใหม่กระทิงเขียวเรียวคู่เกียวนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะจะได้ไม่งงกับคอมเมนต์ในคลิปนี้นะเดี๋ยวที่คอมเมนต์แรกจากคนจรจัดนะฮะ เอเนลนี้ไม่ต้องพูดถึงมันเกรียนเกิน อาจารย์โอดาก็ต้องส่งมันไปดวงจันทร์อย่ากลับมานะเฟ้ย ในคลิปนี้ผมก็ได้มีการเอ่ยถึงเอเนลเล็กน้อยนะ ก็คิดว่ายังไงเอเนลก็น่าจะกลับมา เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะ แล้วก็แล้วก็น่าจะไปค้นพบอะไรที่ดวงจันทร์มาสักอย่างนะ โอเคฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ จากคุณก๊อฟครับนะ อดีตหัวหน้าหน่วยที่สองก่อนเอสก็คือคอโคไดครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ อาจจะเป็นไปได้ครับ โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ จาก เนย คุณเนยแล้วกันฮะ ชื่ออ่านยากเหลือเกิน ผมว่าเป็นพลังสายพืชแน่ๆ สามารถเอามาผลิตเนื้อขายให้กับคิซารุ ดูตาแม่งเยิ้มเลย เดี๋ยวนะ ผลิตเนื้อ ผม ผมว่าไม่ใช่เนื้อสัตว์แน่ๆ โอเคฮะ คอมเมนต์นี้ผมขอพอแค่นี้แล้วกัน ก่อนจะติดคุกติดตารางกันนะฮะ โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ เรียนคุกเกียวภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรครับ จากคุณกฤษณาแก้วบุตรดี ก็น่าจะแปลตรงตัวแล้ว แปลว่ากระทิงเขียวเนี่ยนะครับ ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น โอเค นี่คอมเมนต์ที่เท่าไหร่เนี่ย สี่หรือเปล่า โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์ที่ห้า ชัดเลยครับ ย้อนเวลาควบคุมเวลา และใช้โซ่เป็นอาวุธแน่นอน ผมคิดว่าไอ้พวกพลังย้อนเวลาเนี่ยนะ มันไม่น่าจะมีในโลกวันพีซนะ ถึงถ้ามีจริงๆก็น่าจะเป็นแบบ The Movie อะไรอย่างเงี้ย ที่พลังมันเก่งเว่อร์ๆนะฮะ โอเค ไปที่คอมเมนต์ที่หกครับ ผลดินมันก็คล้ายๆกับคอโคไดเลยสิ ก็มีความคล้ายอยู่นะ แต่ของคอโคไดนะจะเป็นผลทรายฮะ ซึ่งเวลาใช้งานจริงนี่ต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอน โอเค ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยฮะ เปิดเผยมาแล้วครับ เห็นหน้าคร่าวๆในมังงะตอนไหนไม่รู้ลืมแล้ว เป็นผู้ชายครับ มีเขาเหมือนกระทิงมีหนวดเล็กน้อย ผมสั้น เท่าที่ผมเห็นมานะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย รู้สึกภาพนั้นนะจะเป็นแฟนอาร์ตนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวคุกเกียวนี่ยังไม่ได้เปิดเผยมานะ โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ ผลโคลนผลดินเหนียวนะจะตามมา ฮ่าฮ่า เออ ผลโคลนนี้เป็นของคาริบูนะนี่ครับ ส่วนผลดินเหนียวนี่ก็คงเป็นผลเดียวกับผลโคลนนะฮะ เพราะดินเหนียวก็คือ ดินนะฮะที่หยิบมาจากใต้น้ำก็คือพวกโคลนนั่นเอง โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ รูปของเรียวเงาดำขึ้นมา <laughs> คืออะไรฮะ โอเค ขอข้ามนะ โอดากำลังปั้นอุซบลูฟี่มันบอกว่าคนที่มีฮาคิมีแค่ตัวลูฟี่ซันจิและโซโล แต่ว่าเราได้เห็นกันไปแล้วว่าที่เดโรซาอุซบเริ่มมีฮาคิแล้วคิซารุมันก็ใช้ขาเป็นหลักฟูจิโทระก็ใช้ดาบ และแน่นอนเรียวคุเกียวมันก็ต้องมีมันก็ต้องมาสายยิง ผมว่าอาจจะมีลักษณะคล้ายๆโรบินฮูด อันนี้ไม่แน่ใจฮ่าในตัวละครเองโรบินฮูดมันก็มีเขียวทั้งชุดไม่แน่ อาจารย์โอดะแกอาจจะอิงจากตัวละครนี้ก็เป็นได้ ก็มีความเป็นไปได้นะ แบบล็อกให้พลเอกสู้กับพวกคนที่มี ความเก่งรองจากลูฟี่ใช่ไหมพวกโซโลซันจิ แต่พลเอกมีสามคนนะ อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นไม่บูก็อุซบเนี่ยนะ เพราะว่าแฟรงกี้มันน่าจะไปขับโชกุนนะฮะ ไม่น่าจะมาสู้กับพลเอก น่าจะไปสู้กับพวกแปซิฟิสต้ามากกว่า อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะ โอเคครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ คอโคไดนี่โจรสลัดจะไปเป็นพลเรือเอกผมเข้าใจนะว่าทฤษฎีแต่มันดูแย่มากนะครับ ความคิดที่เหมือนคอโคไดนี่ผมจะพูดว่ามีโอกาสในตอนแรกนะ แล้วก็พูดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะฮะ น่าจะโพสต์ตอนยังดูคลิปไม่จบนะฮะ ไปที่โพสต์ต่อไปกันเลยฮะ ผมว่าพลเอกคนใหม่น่าจะเป็นพลังสายโซออนมากกว่า จะเป็นพลังสายสัตว์โบราณความแข็งแกร่ง ทางด้านฮาคิทุกรูปแบบที่มา ผมคำว่ากระทิงอาจจะเป็นนิสัยที่ว่าเวลาต่อสู้อาจจะไร้ปราณี เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะ เฮ้ยแต่ผมชอบความคิดเห็นนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่พลเอกจะเป็นสายโลเกียหมดเลยนะ ถ้าเป็นสายโซออนมาสักคนก็ น่าจะ เป็นเรื่องที่แปลกใหม่นะ น่าจะเปิดเผยพลังของผลสายโซออนมากกว่านี้นะ ว่ามีความสามารถสูงสุดขนาดไหน ไปที่โพสต์ต่อไปกันเลย น่าจะเป็นสารพิษนะเขียวๆ เออ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะแบบ เป็นพวกสายพิษใช่ไหมแบบมาเจแลนเนี่ย แต่ว่าเป็นพวกแก๊สพิษ พวกนิวเคลียร์ พวกอะไรพวกเนี้ย กัมมันตรังสีอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้น่าจะมีความเป็นไปได้นะ โอเคฮะ เฮ้ยนี่มันกี่โพสต์แล้วเนี่ย โอ้โห ผมว่าน่าจะเกินสิบแล้วนะ โอเค ผมแถมให้โพสต์หนึ่งแล้วกันฮะ กัญชากับน้ำท่อม ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ผมเห็นในโพสต์ของเลียวคุกเกียวเนี่ยนะ ไม่สายเขียวก็ กัญชาดูดอะไรมั่ง โอ้โห ซูดเพลงมากันเลยฮะ เพราะว่า <laughs> ว่าจะผิดประเด็นไปกันใหญ่แล้วฮะ โอเค ก็ขอจบการตอบคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แต่กี่คอมเมนต์ไม่รู้แหละ ผมลืมนับ <laughs> โอเค ใครที่อยากร่วมสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมโพสต์มาใต้คลิปนี้ได้นะ ถ้าสุ่มเจอก็จะได้มาร่วมสนุกกันนะฮะ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปจริงๆแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ